ซื้ออย่างแล้วจ้า ฮะ
โอ้โห ถึกไง ไปเลย ไป
ยอดใครครับ
เฮ้ย อ๋อ ขนาดขายของกันขายของกันเออ
โอ้ยจะมาขายอย่างเงี้ย
ขายก่อนเร็วเร็วนี่
ถ้าผู้ใดอยากขาวโตขาวเด้อหน้าใสอยู่ในตะกร้าเด้อค่ะ
พวงถ่ายรูปกัน อุ้มลงได้ไหม
เออคนหักเนี่ย
ไปไหนไปแอมมือนี่ไปใส่มือนี่ครับ
สิไปหาคุ้ย
โอ้
ไปหาน้องควายภาษาอีสานกับคุ้ยนั่นแหล้ว
อ่า บ่
ไป
ไม่ไม่ไม่แมนไม่แมน
บ่แม่น
อันนี้ไม่แมนของเขาอันนี้ไม่แมนของเขาอยากมาใส่ชีวิตอยู่แบบนี้เยอะบ่
เบิ่งก่อน
บ่ทุ่งนึงกับโคกตรงน้านี่
แมน
เออเออ
หาข้อมูลก่อนพี่น้องอยากได้คุ้ยด้วยสัน
โอเคครับมื้อนี้เขามาหาข้อมูลนะ
เขาบอกว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
บ่แพงเลยนะ
ก็แค่สิบร้อยพันหมื่นแสน
เจ็ดหลักกันแล้วว่า
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
ไม่เห็นละ
อ๋ออุ่น มันใหญ่แท้นี่
ใหญ่ติ
ใหญ่ครับ
เธอใหญ่บ่
ใหญ่
อันนี้ผู้หญิง อ๋อสวัสดีค่ะ
อันผู้ชาย
เขาพูดได้ด้วยเหรอ อ๋ออันนี้เหรอคะ
ตัวผู้ไม่ใช่ของเราของเราสองตัว
อ๋อ
อะไรตัวเมีย
นี่ตัวเมีย น้องพูดได้
พูดว่า
มันบอกสวัสดีค่ะ
เฮ้ยพูดสายเดียวกันกับเธอเลย
มันหิวหรือ
เออไม่ทักทายน้องหน่อยหมวยแอม
น้องว่าวได้ด้วยนะ ว่าไทยหรือเปล่าเราอ่ะ
เออ
ทำไมมันตาแดง
ซื้ออย่างแล้วจ้า ฮะ ซื้ออย่างแล้วจ้า
โอ้ยิงแท้
ป้า
เออยังนี่
น้องซื้ออย่างน้องแบบนี้
น้องทองคำไง
น้องเขา จ้าหูแล้ว
เออน้องทองคำน้องทองคำ
น้องน้องครับอ๋อน้องน้องก็เว่าหลายเดี๋ยวน้องทองคำนี่
ไปไปเบิ่งอ้ายเราไป
ไปไปเบิ่งผู้บ่าวแล้ว
ผู้บ่าวเราผู้บ่าวเราบ่ผิด
จ้า
นี่เป็นกำลังเห็นอย่างอยู่ครับเมื่อ
ฮะ ล้างควาย ภาษาบ้านเนาะ
ว่า
ล้างควายภาษากลางว่าล้างควาย
เออ อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำควาย
เออ
ถ้าภาษาอีสานว่า
ทำไมรู้จัก
อ่างควาย อืม โอ้ ถึกไง สูงมากเมื่อแอม
คือที่มาสูงมันใหญ่คักแท้
โอ
อันนี้ข้นาดยังไม่ได้ขุนนะยังไม่ได้เต็มตัวเท่าไหร่
ชื่ออะไรนะคะพี่เก่ง
ชื่อขุนเขาเพชรเพชรขุนเขา
น้องชื่อ เพชรขุนเขา
เพชรขุนเขาโอ้โห
โอ้
ปาด
เอ้ยดูดิดูดิ สูงเลย สูงจนแบบ
สูง
โอ้โหแล้วยืนนิ่งเลยเนาะ
กว่าช้างอีกอ่ะ
ใหญ่กว่าช้างอีกอะ
อยาก
ไม่นะครับ
กรรมการอึ้ง
อยากขี้ป่ะ
ฮะ
อยากขี้ป่ะ
ขี้เสมออยู่
เขาไปถ่ายรูปยังอยู่ป่ะ น้องเมืองบ่เป็นหยัง
ไป
น้องเชื่อม
นำโชคแสนล้าน
มือแอม
ไหนขึ้นแล้วขึ้น
เอาอัน นี่ทำมาเอาเก้าอี้ปะให้ตึง
สอกเด้อค่ะ
สอกเลย ไปไหนนี่ไปไหนนี่
แล้วไปไหน
ฮะ
ไม่ใกล้ๆนะ
นี่คุ้ยค่ะนี่คุ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอาเก้าอี้มาให้อยู่เด้ เออ
ฮะ
กำลังไปเอาเก้าอี้มาให้มือแอมขึ้นอยู่
ฮะ
<laughs>
มันสิบนักข่อยบ่
บ่หนักโอ้ยเธอสิหนักจังไหนขึ้นสามคนยังบ่หนักอยู่
ขึ้นคู่เลยไหมล่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าซื้อเลยครับ ขึ้นเครื่องครับ
เครื่อง เครื่องไงพร้อม
โอ้โห
ครั้งแรกที่ขี่ควายนะครับ
อืม
ไปเลยไปเลย
ไปเลยครับ
อ่ะ
ขึ้นเลย
จับเลย
จับเลยครับ
ขึ้นเลย
จับเลย
ดึงเลยล่ะขึ้นเลย
ไป
สุดยอด
<laughs>
สุดยอดไทยครับนิ่งแล้วเนี่ยเด้อ
บ้านได้
โอ้ย
ขี่ควายตลาดครับ
อ๋อ คักขนาดเลยเนาะ
เด่นไงชี้
<laughs> แพงกว่ารถเบนซ์อีก
เยอะโอ้ my
บ่เป็นหยังบ่
god
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนิ่งๆไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ใจเย็นๆมูนี่เออแอมมาขายของบนควายได้นี่
ฟ้าหัวใจแบบตุบตับตุบตับตุบตับตัวดิ ตื่นเต้นแห้งค่ะมาก
สูงมาครับหมูแอม
สูงมากค่ะ
สวยมากนะต้นเลยเนี่ย
กว่าสิได้นี่วางแผนมาโดนเนี่ยนี่
น้อง
ใจเย็นเลยใจเย็น
อ๋อ
ทั้งสี
มวยแอมมวยแอม ใจเย็นอย่าห้องอย่าห้องอย่าห้องขายของก่อนขายของก่อนเออ
โอ้ยนี่มาขายอย่างเงี้ย
ขายก่อนเร็วเร็วนี่คนอยู่ไหนาคนอยากใส่กันเหนียว
ฮะ
ขายของคนแนวเร็วนี่นี่บุตเตอร์บุตเตอร์
โอ้ยเนาะ ผู้ใดอยากขาวเด้อพี่น้อง
เออ
เออซื้อซอยในเด้อบูสเตอร์
ทางไหนทางไหน
ทาเซ้าก่อนนอน
บ่
เออผสมโดนเรื่องขาวด้วย
มี มีปัวว่าช่วงนี้
มีมี
เออยังมึงมาแล้วได้หลายอยู่ได้เซรั่มหน้าใสกับมีได้ ออกเซรั่มหน้าใสแนว
โอ้ยอยู่ไฮอยู่นะก็อยากใส่สิพี่น้อง
แมนครับอยากใสไง <laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้มือแอมนิ่งไว้
น้องผู้ใดอยากหนาใสเด้อค่ะเสร็จหนาใสก็มีเด้อนี่ซื้อซอยแน่เด้อจ้าเมื่อยแล้ว
<laughs>
ผู้ใดอยากขาวโตขาวเด้อหนาใสอยู่ในตะกร้าเด้อค่ะสิลงราคาน้องนุช
อย่าเพิ่งลงถ่ายรูปก่อน <laughs> ลงไหนอยู่บ่เนี่ยมาอุ้มลงเลยมา
เออคนฮักเนี่ย
ในความรู้สึก
ฮะ
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ป้านขาซานเบิร์ด
ว่า
ตื่นเต้น
โอ้โห
ผู้ใดอยากได้ลูกขุนเขา
นี่
เออ
ผู้ใดได้ลูกเพชรขุนเขานี่ไม่มีทั้งผสมจริงผสมเทียม
อืม
ติดต่อมาเลยอยู่ในควายพอพันธุ์แม็กซี่
พิกัดได้ครับ
พิกัดอยู่บ้านสะอาด
เดี๋ยวจะติ๊กไว้ให้ด้านล่าง
นะครับเดี๋ยวติดที่ทางล่างบ้านสะอาดขอนแก่นเด้อ
ขอนแก่นครับขอนแก่นเด้อครับโอ้
โอ พี่น้องขอน้แก่นเด้อค่ะผู้ใดอยากได้กัน
ติดต่อแล้วเลยครับนี่
ติดต่อให้เดี๋ยว
พี่ทนายเก่งนะครับนี่
ใช่พี่ทนายเก่งเดี๋ยวหนูจะปักใต้คลิปให้นะทุกคน
เออ
มันจะทำให้
ป้าขาสั้น
โอเค มือแรงไปขี่ควายไหม
ลาคุยกัน
ไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย
ไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย